นักร้องท่านต่อไปท่านที่สิบเอ็ดนะฮะเป็นเด็กหญิงอยู่ในจลุกนะ
เด็กหญิงพิพิชญาภัคนะลูก
อ่ะเนี่ย
พิชยาภักดิ์
วัฒนาจิรวัฒน์นะคะ
อ่ะแนะนำตัวเลยนึกว่าหนูเป็นหัวหน้าวงมาแสดงที่วัดไร่ขิงแล้วกันจะพูดอะไรก็พูด
ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชญาภัค วัฒนาจิรวัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องยู่อี่ค่ะ อายุ สิบสี่ ปีค่ะ
จ้ะ เคยประกวดไหมคะ
ค่ะ
เคยประกวดที่ไหนมาบ้าง
หลายที่เลยค่ะ
โอ้หลายที่แสดงว่าถ้วยเต็มบ้านเลย
ชนะเลิศ
นิดหน่อยค่ะ
โอ้ยไม่เท่าบ้านผมหรอกบ้านผมมาถ้วยจากหลังบ้านยันหน้าบ้านเลย
ถ้วยประกวดร้องเพลง
ถ้วยที่กินแล้วไม่ได้ล้างเนี่ย
ไอ้โปยนี่สกปรกกินไม่ล้างชาม
อ่ะ ประกาศบอกตัวเองแล้วก็เข้าชื่อเพลงแล้วก็ร้องเลยลูกนะครับ
ครับ
ค่ะ วันนี้น้องยู่อี่ก็จะมาร้องเพลงใครมีปืนเถื่อนค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
เชิญฮะ
ใครมีปืนเถื่อนมาขายฉันได้ไหมคะ พูดจริงนะจ๊ะ จะซื้อไปยิงอกคน จะหน้าที่ไหน ผู้ชายร้อยเล่ร้อยกล จะยิงให้ปน จะแจกเสียคนละปัง คนลวงคนหลอกจำไว้ยายฉันเห็น จะไม่ละเว้น พูดจริงจะยิงไม่ยัง คนเลวใจร้ายปล่อยไว้รกโลกรุงรัง รกยาเสียยังดีกว่ารกหน้าคน ลวง แค้นใจจนมือไม้สั่น ไม่น่าหลอกกัน ทำฉันเจ็บช้ำในสวง มารักเล่นเล่น หลอกลิ้มได้ชิมสิ่งห่วงพอได้ตักตวงอิ่มน้ำเขาทำเบื่อหน่าย ใครมีปืนเถื่อนฉันขอซื้อต่อเถิดนะ พูดจริงนะจ๊ะ จะยิงทิ้งจริงผู้ชาย จะยอมเป็นเสือจะยิงให้เนื้อกระจาย แขนนักผู้ชายที่ไม้ ทำลายใจฉัน ใครมีปืนเถื่อนฉันขอซื้อต่อเถิดนะ พูดจริงนะจ๊ะ จะยิงทิ้งจริงผู้ชาย จะยอมเป็นเสือ จะยิงให้เนื้อกระจาย แขนนักผู้ชายที่ไม้ ทำลายใจฉัน ขอบคุณค่ะ
เออนะครับโอ้ยฟังแต่ละคนนี่หนักใจแทนคณะกรรมการเนาะ
เมื่อกี้คุณครูก็น้ำท่วมแล้วท่วมอีก
ทำไมอ่ะ
ทางนี้จะซื้อปืนเถื่อนไปยิงซ้ำมันก็ไปใหญ่นะชีวิต
มันเรื่องของเพลงฮะเรื่องของเพลงเรื่องของเพลงนะครับ
ครับผมฮะ ขอให้โชคดีนะคะ
อ่ะพักผ่อนกันลูกนะฮะเดี๋ยวมารู้วันนี้ก็ หนักใจแทนกรรมการจริงๆนะ
มาถึงนักร้องเข้าประกวดคนที่แปด
น้องพิชญาภัค วัฒนาจิรวัฒน์ ถูกต้องไหม
ถูกต้องนะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องเนาะเอาเป็นว่าวันนี้เวทีที่ยิ่งใหญ่อลังการจากรายการชุมทางดาวทอง ส่งมอบให้หนู หนูเปิดตัวแนะนำตัวเสร็จแล้วส่งเข้าเพลงแล้วส่งเสียงอันไพเราะให้พี่น้องแฟนเพลงได้ฟังกันเลยมอบเวทีนี้ให้เลยครับ
เวลาเราร้องเพลงมันจะติดฟันไหมที่เรา อันนี้เป็นไรฟันนะ
ดัดมา
ดัดฟัน
ดัดอ๋อถ้าดัดอย่างนี้ล้อมรั้วเลยไม่ดีเหรอ
เฮ้ยดัดฟันไม่เกี่ยวกับรั้ว
อ่ะเชิญค่ะเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวจังหวัดนครปฐมด้วยนะคะ แล้วก็ทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ที่เพจ Facebook วัดไร่ขิงในวันนี้นะคะ ก็ วันนี้น้องยู่อี่ชื่อเด็กหญิงพิชญาภัค วัฒนาจิรวัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องยู่อี่อายุ สิบสี่ ปีค่ะ เมื่อคืนนี้หนูก็มาร้องแล้วนะคะ แต่ว่ายิงไม่ตายนะคะ วันนี้ก็เลยมายิงซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ บทเพลงนี้เป็นบทเพลงที่ชื่อว่าใครมีปืนเถื่อนค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ใครมีปืนเถื่อนมาขายฉันได้ไหมคะ พูดจริงนะจ๊ะ จะซื้อไปยิงอกคน จะหน้าที่ไหน ผู้ชายร้อยเล่ร้อยกล จะยิงให้ปน จะแจกเสียคนละปัง คนลวงคนหลอก จำไว้อย่าให้ฉันเห็น จะไม่ละเว้น พูดจริงจะยิงไม่ยัง คนเลวใจร้ายปล่อยไว้รักโลกรุงรัง รกยาเสียยัง ดีกว่ารกหน้าคนลวง แค้นใจจนมือไม้สั่น ไม่น่าหลอกกัน ทำฉันเจ็บช้ำในสวง มารักเล่นเล่น หลอกลิ้มได้ชิมสิ่งห่วง พอได้ตักตวงอิ่มน้ำเขาทำเบื่อหน่าย ใครมีปืนเถื่อนฉันขอซื้อต่อเถิดนะ พูดจริงนะจ๊ะ จะยิงทิ้งจริงผู้ชาย จะยอมเป็นเสือจะยิงให้เนื้อกระจาย แค้นนักผู้ชายที่ไม้ ทำลายใจฉัน ใครมี ปืนเถื่อนฉันขอซื้อต่อเถิดนะ พูดจริงนะจ๊ะ จะยิงทิ้งจริงผู้ชาย จะยอมเป็นเสือ จะยิงให้เนื้อกระจาย แค้นนักผู้ชายที่หมายทำลายใจ ฉัน
จากน้อง
ค่ะ
พิชญาภัค วัฒนาจิรวัฒน์จบลงด้วยงานเพลงชื่อใครมีปืนเถื่อน
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงลูกหลังจากร้องจบแล้วรู้สึกโล่งอกไหม
โล่งมากเลยค่ะ
ดีดีกว่าเมื่อตอนเย็นไหมลูก
ก็ดีกว่าค่ะ
ดีกว่าเนาะเพราะตอนเย็นมันเหมือนกับเราร้องแล้วเราเหงาเพราะเราไม่มีดนตรี
เมื่อตอนเย็นมันไม่มีดนตรีแต่ได้ขึ้นคีย์แล้วมันไม่รู้ด้วยต้องขึ้นเองไงตัวเองต้องขึ้นคีย์เอง
ใช่ ตอนนี้พอเราเทียบกับอาจารย์นักดนตรีเสร็จแล้วความไพเราะเพราะพริ้งมันจะสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ขนาดไหนตอนนี้ต้องให้คณะกรรมการเป็นผู้ตัดสินเนาะ
ขอให้น้องโชคดี
ครับ
ขอให้น้องโชคดี
นั่งพักผ่อนหย่อนใจสักนิดหนึ่งรอผลการตัดสินกันนะครับ
ครับผมตอนนี้นะฮะรายชื่อของนักร้องที่จะได้รับรางวัลที่หนึ่งในครั้งนี้นะครับรางวัล ห้าพัน บาทนะฮะจาก สิบห้า ท่านนะครับที่เข้าประกวดนะฮะตอนนี้เหลือท่านเดียวรายชื่ออยู่ที่มือผมแล้วนะครับผมและนักร้องที่ได้รับรางวัลชนะเลิศที่หนึ่งในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ เด็กหญิง พิชรัตน์พิชพัฒน์นะครับผม วัฒนาจิรวัฒน์นะครับผมหมายเลขแปดนะฮะ
ยินดีด้วยฮะ
อ่าเดี๋ยวให้พ่อชายเป็นผู้มอบนะฮะ
มอบรางวัลนะครับ
ใครมีปืนเถื่อน
ผมไม่มีผมไม่ได้เป็นคนโหดร้ายขนาดนั้น
เล่นไปแล้ว
ผมไม่ใช่เป็นคนพก
อ่านะนะเดี๋ยวหลบหลบหลบกล้องด้านหลังนิดนึงนะ หลบกล้องด้านหลังนิดนึงนะครับผม ครับผม โอเคครับผมแสดงความดีใจด้วยนะ
ยินดีด้วยนะฮะ
ขอบคุณพ่อชายเมืองสิงห์อย่างสูงเลยนะครับ
ครับ
กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับผม อ่าลาที่ต้องลาที่ไม่ลาได้ยังไงอ่ะ
อาจารย์ครับรับรางวัลครับ
ก็ขอขอบพระคุณในน้ำใจไมตรี
พอพอก็ลุกไม่ได้
ที่เมตตาผม เพราะว่าผมลุกไม่ไม่ได้เดินลงไปเดี๋ยวจะหกคอมเมนต์ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ ไร้โรคา คิดสิ่งใดให้ทุกท่าน สมมาตรปรารถนาอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าได้ป่วย ขอให้ทุกท่านที่มาร่วมบุญร่วมการกุศลที่วัดไร่ขิงนี้จงมีแต่ร่ำแต่รวยอย่าตกอับ และอย่าอับจนจากหัวใจแท้จริงจากชายเมืองสิงห์ด้วยจิตใจขอบคุณแฟนๆครับผม
ปรบมือให้กำลังใจกับคุณพ่อนะครับ
ครับผมขอบคุณคุณพ่อชายเมืองสิงห์นะครับ นะฮะอ่าก็ โยกโยกไปไหมเดิน ดูดูโอเค น้องๆลูกๆและหลานเดี๋ยวเดินตามไปเลยลูกเดินตามพ่อชายไปเลยนะอ่า ก็แสดงความดีใจกับหลานสาวด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวรอให้พ่อชาย ลงเอาเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องเรื่องการ รถ
ดูแลรถขนรถเข็นพ่อด้วย
รถสปอร์ตรถสปอร์ตของพ่อ
ป้ายแดงไหมพี่เล
ป้ายแดงที่รถสปอร์ต
โอ้พี่เลเรื่องใหญ่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ตำรวจมาล้อมพ่อชายเมืองสิงห์เต็มเลยนะ
เขายกพ่อชายลงนะยกพ่อชายลงวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พวกเราได้ร่วม สนุกกัน
ครับ
นะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะฮะในการรอบประกวดนะประกวดนักร้องยังประกวดได้อยู่นะครับวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายพอหมดจากวันพรุ่งนี้แล้วก็จะเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ด
จะเป็นรอบชิงชนะเลิศแล้วทีนี้
ครับผม
เงินรางวัล
ห้าหมื่น บาทใครจะได้เป็นผู้ชนะเลิศในการประกวดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของวัดไร่ขิงกับ ชุมทางดาวทองนะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เฮ้ เฮ้